พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมากับรถที่ผ่อนสบายมากนะครับผมปีแรกแค่ สองพัน บาทนะครับผมอ่าเริ่มต้นแค่ สองพัน สำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเป็น almera ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม เริ่มต้นเรามาดูห้องเครื่องกันเลย รถปีเก่าเดี๋ยวเขาหาว่าแบบ เครื่องมันเก่าเนาะ นี่ เครื่องเลี่ยมๆไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับผมดูแลเป็นอย่างดีครับคันนี้ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบธรรมดานะครับผม อ่ากระจังหน้าเงาตัดด้วย สีดำนะครับผมอ่าสำหรับล้อคันนี้ ชุดแต่งคันนี้เราจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับผมล้อเป็น T ที อี สามเจ็ด ยางนิโตะด้วยดอกหนาๆแบบเนี้ย ใช้ได้ยาวๆนะครับผมอ่าสีขาวเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับอ่าคันนี้มีท่อมาให้หนึ่งใบด้วยนะครับผมจัดทรงพร้อมเสิร์ฟนะครับผมเดี๋ยวดู ด้านท้ายกันว่าจะกว้างขนาดไหนนะครับ และดูท้ายของเขาดีกว้างขนาดเนี้ยจะเก็บอะไรอ่ะนอนสองคนยังนอนได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพาไปดูภายในกันดีกว่าว่าจะแจ่มขนาดไหนนะครับ ภายในดำเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้กระจกไฟฟ้าสี่บานครับผมอ่ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าอีกต่างหากพวงมาลัยหนังนะครับผมไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลนะครับผมอ่าวิทยุเครื่องเสียง ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผม แอร์ เป็นระบบปรับเมนนวลนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ บอกเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ Nissan Almera ปี สิบสี่ ผ่อนถูกสุดในเต็นท์ตอนนี้เลยนะครับผมต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วนะครับผมก็ขอฝากขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม